สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่อีกรอบหนึ่งครับ มื้อนี้หนุ่มนาโซ่สิมาเฮ็ดแจ่วเห็ดโคนหรือน้ำพริกเห็ดโคน เห็ดโคน เห็ดปวก ไปตลาดนัดมาครับพี่น้อง เบิ่งขาบักใหญ่ โคน 100 บาทครับ ขีดละ 50 โลละ 500 ครับ ตาสะออน ก้านใหญ่ๆ นี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมี เครื่องก็จะมีพริกจินดา กระเทียม หอมแดงครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนเลยครับ นี่ครับ ไปล้างมาแล้ว ต้มมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ 100 บาท ขีดละ 50 บาท โลละ 500 โอ้ ได้กินครั้งแรกของปีเลย ปีนี้ปีแรก ได้กินเร็วมาก นี้มาจากอุบลนะครับ แม่ค้ามาจากอุบล จากอำเภออะไร ลืมละ ฮะ อำเภอตระการพืชผลนะครับ ดอกใหญ่อวบสมบูรณ์มาก ครับ เตรียมเสร็จแล้ว ก็มีกระเทียม หอมแดง พริกครับ เดี๋ยวสิเอาไปจี่กระทะก่อน นี่ครับ พริกหอมๆ นี่เผ็ดๆ เลยครับ น้ำพริกเห็ดโคนหรือแจ่วเห็ดปวก เผ็ดแซ่บเนาะ ใส่พริกกระเทียมลงไปก่อนเลย ตำพริกกระเทียมก่อนครับ นี่ เอาขึ้นมาหั่นก่อนพี่น้อง มันต้นใหญ่ ขามันใหญ่ครับ ต้มมาแล้วสดๆ ต้องมาหั่นก่อนครับ ก้านมันใหญ่ มันจะยาวเกินเนาะ หั่นครึ่งก็พอ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาใส่ครกเลย นำเห็ดที่หั่นมาใส่เลย เห็ดปวก เห็ดโคนนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ ได้กินก่อนเลยปีนี้ กินตั้งแต่หัวปีเลย แล้วก็ตำเลยครับ เดี๋ยวมาปรุงเลยครับ ตอนนี้ หั่นผักใส่น้ำ ปรุงก่อน ปรุงก่อน นี่ใส่น้ำต้มเห็ดโคน น้ำต้มเห็ด ต้มใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำหลายๆ ของแพง ข้นๆ ครับ ก็ใส่ชูรสหน่อย ชูรสนิด อีกนิด ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็เนาะ เค็มอยู่บ่ น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาแดกเฮาต้มใส่ในเห็ดปวกนะ น้ำปลานิดนึง แล้วก็มาซอยต้นหอมใส่พี่น้อง มัน เอ้ย ผักชีใบเลื่อยครับ ซอยผักชีใบเลื่อยลงเลย โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บัดนี้ ทอดปลาแห้ง แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกัน แจ่วเห็ดปวก หรือน้ำพริกเห็ดโคนครับ 100 บาท ขีดละ 50 บาท ใส่ไปเลย ฟึบ มีน้ำนิดหน่อยครับ คลุกคลิก คลุกคลิก กำลังดีเลย ชิมเบิ่งก่อนบัดนี้ ชิมสิ ชิมสิ มันจะได้ไหม โอเคเลยครับ แซ่บหลาย แซ่บหลายๆ มาเด้อ กินนำกันบาดนี้ เดี๋ยวสิไปทอดปลาแห้งนึ่งข้าวเหนียวบาดนี้ โอ้ กินกับปลาแห้งนึ่งข้าวเหนียว น้ำพริกแซ่บๆ เลย คุ้มเลย 100 100 บาท คุ้มมาก ได้เต็มกล่องเลย เก็บไว้กินนำ แช่ตู้เย็นไว้ กินได้อีกหลายวัน เรียบร้อยแล้ว รอไปทอดปลากับนึ่งข้าวเหนียวก่อน อ้าว มาครับ มาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แจ่วเห็ดปวก หรือว่าน้ำพริกเห็ดโคน แล้วก็ปลาทอดครับ ปลาแห้ง เอามาจากบ้าน ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย กินข้าวนำกัน แซ่บๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ